ขอนอบน้อม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย วันนี้ ทำดีได้ดี แชนแนล ขอเสนอในหัวข้อ การเพิ่มพลังบุญ แบบไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว ของหลวงปู่ดู พรหมปัญโย เรื่องราว ที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟัง ต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังด้วยนะครับ หลวงปู่ดู พรหมปัญโย ท่านสอนไว้ว่า เวลาตื่นเช้า ขณะล้างหน้าหรือดื่มน้ำ ให้ท่องว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เพื่อเป็นความสิริมงคลต่อชีวิต ในวันใหม่ 1. การเพิ่มพลังบุญแบบไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว เคล็ดวิชานี้เป็นของท่านหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ท่านสอนไว้ว่า เวลาตื่นเช้ามาขณะล้างหน้าหรือดื่มน้ำ ให้ท่องว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตในวันใหม่ ก่อนกินข้าวก็ให้นึกถวายข้าวแด่พระพุทธเจ้า ออกจากบ้านเห็นคนอื่นเขากระทำความดี เป็นต้นว่าเห็นเขาใส่บาตรพระ จูงคนแก่ข้ามถนน ก็ให้นึกอนุโมทนากับเขาด้วย เดินผ่านเห็นดอกไม้บูชาพระวางขายอยู่ ก็ให้เอาจิตนึกอธิษฐานขอถวายดอกไม้เหล่านั้นเป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัย โดยระลึกว่า พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ ปูเชมิ แล้วอย่าลืมอุทิศบุญ ให้พ่อค้าแม่ค้าดอกไม้นี้ด้วย เวลาไปไหนมาไหน เห็นไฟข้างทาง ก็ให้นึกน้อมถวายไฟเหล่านั้น บูชาพระรัตนตรัย โดยระลึกว่า โอมอัคคี ไฟฟ้าพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา 2. การเพิ่มพลังบุญด้วยเงินน้อย แต่ได้อานิสงส์ยิ่งใหญ่ การสร้างบุญที่เป็นมหากุศล อาทิเช่น การสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ พระมหาเจดีย์ สร้างยอดฉัตร หรือสร้างศาสนสถานอื่นใด ก็ตามรวมถึง ธรรมทาน เพื่อลดวิบากกรรมหนักๆ สามารถทำได้ แม้แต่ผู้ที่มีเงินน้อย การทำบุญนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินมาก เหมือนที่หลายๆคนในปัจจุบันเข้าใจ และติดเป็นค่านิยมกัน การทำบุญทุกอย่างไม่ว่าจะบุญเล็กบุญใหญ่ ให้ทำตามแต่กำลังของเราที่สามารถจะทำได้ และไม่ต้องเดือดร้อนตัวเอง แม้แต่เงินสลึงเดียว ก็สามารถสร้างมหากุศลได้ ขอให้เพียงเงินนั้นบริสุทธิ์ ไม่ได้ไปเบียดเบียนของใครมาก็พอ และที่สำคัญ เจตนาตอนที่ทำต้องบริสุทธิ์ มีความยินดีในบุญที่ทำ เกิดความสุขและความอิ่มเอมใจ นั่นแหละมหากุศลทั้งสิ้น แต่ถ้าไม่มีเงินจริงๆ ก็ยังสร้างมหากุศลได้ โดยการใช้แรงกาย แรงใจในการช่วยก่อสร้าง หรือแม้แต่การไปชักชวนเป่าประกาศให้คนมาร่วมทำบุญ และขออนุโมทนาบุญกับคนเหล่านั้นด้วยทุกครั้ง ก็จะได้บุญมากเช่นเดียวกัน อยู่ที่เจตนาและความตั้งใจเป็นที่ตั้ง สรุปสั้นๆว่า การทำบุญนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าใดก็ได้บุญเช่นกัน ยิ่งการทำบุญใดๆที่เป็นประโยชน์ต่อตนจำนวนมาก มากหรือสังคม บุญก็จะสร้างมากขึ้นทวีคูณ ไม่มีหมด อาทิเช่น สังฆทาน สร้างโรงทาน วิหาร อุโบสถ ถนนเป็นต้น จนกว่าสิ่งก่อสร้างหรือสถาน นั้นๆที่ร่วมสร้างจะพังทลายไป 3. การสวดภาวนาให้ได้บุญมากขึ้น การสวดภาวนาคาถาศักดิ์สิทธิ์ หรือมนตราอันศักดิ์สิทธิ์นั้นถ้าทำอย่างถูกวิธี นั่นจะเป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเอง เพราะบุญพลังบุญพลังอำนาจของพระคาถาและมนตรานั้น จะถูกดึงเข้าสู่ตัวผู้สวดด้วย เคล็ดวิธีมีอยู่ว่า โดยก่อนสวดนั้น เพื่อจิตเป็นสมาธิ ที่พร้อมจะสวดแล้ว ขอให้ตั้งจิตให้มั่น และอุทิศบุญทั้งหมดที่ตนเคยทำมานั้น ส่งให้แด่ ครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของคาถา หรือมนตรานั้นๆด้วย ซึ่งเป็นการเชื่อมบุญรูปแบบหนึ่ง และหลังจากนั้นก็อธิษฐานขอมีส่วนในบุญของท่านด้วย และขอมีส่วนร่วมในบุญของผู้อื่นที่ได้สวดคาถา และมนตราศักดิ์สิทธิ์นั้นด้วย เมื่อใดตามที่มีคนอื่นสวด และการกระทำเหมือนกับเรา เราก็ได้บุญเพิ่มทุกครั้ง 4. การทำบุญด้วยการต่อชีวิตสัตว์ ให้ได้บุญมากขึ้น การทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ หรือต่อชีวิตสัตว์นั้น หลายคนเรียกว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ ซึ่งก็แล้วแต่จิต ตะพาไป แต่ในความเป็นจริง ก็คือเป็นการทำบุญใหญ่ เป็นการช่วยต่อชีวิต ต่อโชคชะตา ให้เวลากับสัตว์ที่กำลังจะถึงตาย ให้ได้มีชีวิตอีกครั้ง และเคล็ดลับสำคัญก็คือ ก่อนที่จะปล่อยสัตว์นั้น เมื่อได้ซื้อหรือเจอณที่ใดก็ตาม ขอให้นำไปถวายกับพระสงฆ์เสียก่อน เมื่อเพิ่มบุญให้มากขึ้น เหตุผลเพราะว่า พระสงฆ์ที่รับนั้นท่านบริสุทธิ์และมีศีลมากกว่าเรา ท่านย่อมมีบุญมากกว่าเรา ยิ่งเป็นพระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญมาก แล้วบุญนั้นจะเพิ่มเป็นหลายหลายเท่า จากนั้นก็ขอพฤติกรรมชำระหนี้สงฆ์ซื้อคืนมาจากท่าน ด้วยเงินเท่ากับจำนวนหนี้สงฆ์ที่เราซื้อสัตว์มา นั้นๆ วิธีนี้ก็เพิ่มบุญเราอีกเท่าตัว ได้ทั้งทำบุญต่อชีวิตสัตว์ และชำระหนี้สงฆ์ด้วย หลังจากนั้นก็นำไปปล่อยในอันที่สมควร อานิสงส์ของการทำบุญด้วยวิธีนี้ ถ้าใครที่ทำได้ตามนี้ บุญที่ได้จะเพิ่มขึ้นเป็นหลายหลายเท่า จากการที่ไปซื้อมาแล้วก็ไปปล่อยตามยถากรรม วิธีนี้นอกจากจะได้บุญน้อย แล้วแถมยังได้บาปกลับมาด้วย ดังนั้นจะทำบุญทั้งทีควรฉลาดในการทำบุญด้วย 5. การทำสังฆทานให้ได้อานิสงส์บุญมาก การทำสังฆทานควรทำให้ครบทั้ง4ปัจจัย ปัจจัย4มีอาหาร ข้าวหวาน ผลไม้ เครื่องนุ่งห่ม ไตรจีวร หรือผ้าขนหนู สีสุภาพ ยารักษาโรค และควรเพิ่มหนังสือธรรมะเข้าไปด้วย เพื่อให้จิตใจของเจ้ากรรมนายเวร ซึ้งในรสพระธรรม มีจิตใจที่เย็นสบาย พ้นทุกข์ เคล็ดลับสำคัญ เครื่องสังฆทานและอาหารเหล่านี้ เราควรที่จะต้องไปถวายแด่พระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญสูง แต่ถ้าหาไม่ได้ หรือไม่ทราบให้เรานั้นตั้งจิตอธิษฐานถวายแด่พระพุทธเจ้าโดยตรง และปัจเจกพระพุทธเจ้า พระอรหันต์หรือครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ เพื่อให้อานิสงส์ของบุญจะได้มากขึ้นทวีคูณ หลังจากนั้นก็ให้อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งหมดและควรกรวดน้ำหลังทำบุญทุกครั้ง เพื่อให้พระแม่ธรณี และเทพเทวาทั้งปวงท่านเป็นพยานในการทำบุญครั้งนี้ สรุปเมื่อท่านได้ทราบว่าทำบุญอะไรแล้ว ได้รับอานิสงส์ของการทำบุญเป็นอย่างไร สมควรช่วยประชาสัมพันธ์ให้ผู้อื่นได้ทราบด้วย เพราะเป็นการให้คนได้รู้ถึงอานิสงส์ของการทำบุญในแต่ละอย่างจะได้จำสืบต่อกันไปอย่างถูกต้อง ดังนั้นจึงสรุปว่าการทำบุญอะไรก็ตาม เมื่อได้ทำบุญแล้วก็ได้รับบุญในทันที กล่าวคือ ขณะที่ทำบุญนั้น สภาพจิตของเราตรงนั้นเป็นอย่างไร สุขใจ สบายใจ ภูมิใจ ตรงนี้ไม่ต้องถาม หวังว่าท่านที่เคยทำบุญมาแล้ว ก็จะตอบตัวเองได้อย่างแจ่มแจ้งทีเดียว เมื่อเราได้ทำบุญ ผลบุญของการทำบุญจะได้อานิสงส์ไม่เหมือนกัน บุญบางอย่างก็ให้ผลโดยตรง แต่บุญบางอย่างก็ให้ผลโดยอ้อม ไม่ตรงทีเดียว ในเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าอานิสงส์แห่งการทำบุญนั้น ไม่เหมือนกัน และผลบุญที่เราได้ทำนั้น รอให้ผลอยู่ตลอดเวลา แก่ผู้ที่ได้ทำบุญไว้ตราบเท่าที่ยังมีผลบุญอยู่ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำบุญไว้ ถ้าไม่ประมาทถึงแม้ไม่มีอะไรจะทำบุญ เพียงแต่เห็นคนอื่นทำบุญแล้วทำใจให้เลื่อมใส ก็เป็นอันได้บุญเหมือนกัน บุญชนิดนี้เรียกว่าบุญด้านปัตตานุโมทนามัย บุญจากการอนุโมทนาบุญ ครับท่านผู้ฟัง หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้าย ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีของท่านหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ จงอำนวยอวยชัย ให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุข ความเจริญสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ